สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ My Champ นะครับ วันนี้เนี่ย My Champ ก็จะมาเปลี่ยนลุคนะเปลี่ยนลุคเรามีแรงบันดาลใจก็คือว่าวันนี้เราอ่ะจะมาเปลี่ยนบุคลิกตัวเองนี่เราจะมาตัดผมโดย อ่าเขาเรียกว่า reference เนี่ยก็คือคนนี้ครับอย่าตกใจนะครับ ตัดออกมาก็คือหล่อเหมือนคนนี้แน่นอน เก้าจิรายุ แต่เราตัดออกมาเนี่ยรับรองสิบแน่นอน ยิ่งกว่าเก้าเลยคือเราไปไกลเลย ไม่ใช่ความหล่อคือนี่หน้าผากเราเนี่ย สุดยอดเราไปสิบแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมีช่างตัดผมมือทองของประเทศ เขาคือ อนาคตวงการตัดผมของมนุษยชาติ เขาคือ อาร์ เจ เจ หรืออาจารย์จังจากเพจลุงจ๋าป้าม้าทอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่า after จะเป็นยังไง ไปกัน
ก็แสดงว่าขวดเข่าตรงนี้สงวนแต่ ใช่ใช่ ก้าวขึ้น
Round one. Ready, go! ผ่านไปสี่แล้ว เหลืออีกห้าจะได้เป็นเก้าแล้วครับผม โอ้เจ็บเลย
ตอนนี้กำลังวิเคราะห์กันอยู่นะคะว่า เส้นผมเนี่ยจะมาปิด เอ่อสิ่งที่พ่อให้มาได้แค่ไหน นะคะ น่าจะตัดสั้นได้แค่ไม่เกิน จุดไม่เกินจุดนี้
ถึง
ชอบบอกเลยหญิงกรีดรับรองสปาเกตตี้ทั้งวันอ่ะกู ก้าวมาแล้วเว้ย
เป็น shaving gel ครับของ Gatsby เอาไว้สำหรับโกนหนวด มันจะทำให้ ลื่นไม่เจ็บ โกนง่ายหนวดจะนิ่ม
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยูฮู ได้ครับผมเก้าจิรายุ by อาร์ เจ เจ เอ้ยยะ
พวกเขา อืมกันเนี่ย
เสร็จโกละน้องสาว
เสร็จ กูละน้องสาว